สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่อั้นจะมาทำการทดสอบนะครับว่า tiptoe นะครับฐานรองลำโพงนะครับ มีส่วนช่วยทำให้ลำโพงเสียงดีขึ้นจริงหรือเปล่านะครับ นี่ที่เราเห็นอยู่นะครับ คือพี่อั้นใส่ tiptoe ไปนะจ๊ะโอเคครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เรามาฟังเพลงกันเลยนะครับผม
แช่มช้อยโสภา โวหา ได้จะเปรย งดงามเหลือเกิน ใจเพลินเกินเอื้อนเอ่ยฝนยังคู่ฟ้า ปลายังคู่น้ำน้องนางคนงามคู่อายแต่กา
I can see your voice.
แด่คนที่ฉัน เคยรัก แด่คนที่เคยซื่อตรง ที่พาชีวิต ฉันพลัดฉันลง ไม่มี ชิ้น ดี เธอทำให้ฉัน หัวเราะ เธอทำให้ฉัน ร้องไห้ เธอทำชีวิต ที่มีความหมายฉันตาย ทั้งเป็น ฉันมันไม่ดี
I can see your voice.
แด่คนที่ฉัน เคยรัก แด่คนที่เคยซื่อตรง ที่พาชีวิต ฉันพลัดฉันลง ไม่มี ชิ้น ดี เธอทำให้ฉัน หัวเราะ เธอทำให้ฉัน ร้องไห้ เธอทำชีวิต ที่มีความหมาย ฉันตาย ทั้งเป็น ฉันมันไม่ดี ตรงไหน
อ่ะอันนี้นะครับก็คือความแตกต่างนะครับของที่มี tiptoe กับไม่มี tiptoe ครับอ่ะใครเห็นความแตกต่างของเสียงนะครับหรือรู้สึกยังไงครับพิมพ์คอมเมนต์ลงมาได้นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเพลงหน้านะครับเราจะมาเป็นเพลงจังหวะเร็วๆเบสหนักๆกันบ้างนะจ๊ะ